เนี่ยนี่คือหลักๆ คืออย่างที่บอกว่าถ้าประธานปุ๊บแล้วมียอดแข่งเราแค่เคลียร์ยอดแข่งออก
เออ
จบแล้วครับ
ได้นะ
ครับ
อืม
มีมีแค่ช่วงตัดก็ต้องพยายามบอกเขาอย่าอย่าตัดตรงอาจจะต้องตัดเฉียงหน่อยอะไรเงี้ยครับ
เฉียงออกเฉียงออกนอก
อ่าเฉียงออกต้นหน่อย อันนี้ไม่ค่อยคมต้องต้องของหมอแล้วล่ะ <laughs> อ่าโอ้โหคมจริงอันนี้
นี่ดีกว่าเออนี่ดีกว่า
นั่นเมื่อกี้เอาไป
<laughs> คมจริง
นี่รับมา
ตัดหญ้าข้างล่าง
ผมรับมา
คมจริงคมจริง <laughs> อ่าเนี่ยครับโอ้อันนี้อันนี้ไม่ต้องอะไรแล้วอันนี้สวยแล้ว
ยี่ห้อเดียวกันนะ ใช่ไหม
พอเคลียร์ตรงนี้ไปแล้ว
ครับเออ
เคลียร์ตรงนี้ก็อีกสองเดือนครับ
มีชันตรงนี้นะ
อ่าอันนี้ก็แค่เล็ม
แล้วเราไปแต่งกิ่งต้นเล็กๆไอ้ที่นี้ได้แล้ว
มีแค่เล็มตรงนี้นิดหน่อยพอ
ปล่อยเชือกนิดนึง
เนี่ยสวยแล้วครับ
เออเดี๋ยวจะดึงมาจะได้ไม่ต้องดึงชันมาก
อืมโอเค
โอ้ปล่อยปั๊บก็ไม่ไปแล้วเนี่ย
อ่าถ้าไม่ไปก็ได้เลยครับ
ใช่ไหม <laughs> เนี่ย เอ๊ะทำไมมันอยู่เร็วอ่ะ
<laughs> อ่า พยายามให้เขาเป็นธรรมชาติเลยดีสุดครับ
อันนี้อันนี้เพิ่งทำนะเนี่ย
อ่า
ได้นะ
อ่าได้ครับ
อ้าว
เดี๋ยวยอดหนักมันก็ลงไปเลยครับ
อ้าวยอดหักหาย เห็นแล้วเดี๋ยวก็เกิดอีก
อืม เนี่ยเนี่ยโอเคโอเคเลย อันนี้ใช้ได้ครับ
นี่ก็ไม่ไกลมากนะ
ต้องใช้หิ้วทุกงวด
ครับ ถ้าแต่งกิ่งอะก็พ่นไว้ครับกันไว้หน่อย
กี่วันพ่นครั้งอะถ้าเขา
อ๋อพ่นครั้งแรกครั้งเดียวก็พอแล้วครับ
ครั้งแรกครั้งเดียว
ครั้งแรกก็เคลือบแล้วก็อยู่ละ อ๋อแต่ถ้ามี เจ ซี โก หนึ่งใส่มาด้วยนิดนึงก็ได้ เขาจะรัดเขาจะรัดเร็ว
เนี่ยจามอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ยอยู่แล้วพอเลยครับ
ฮะ ใช่ไหมเนี่ย
อ่าแล้วอยู่แล้วก็มีแค่เล็มแค่ตรงนี้แค่นั้นเอง
ไม้ในมูลค่าเกือบสามบาทซื้อมา
โอ้โห
มีมีต้นไผ่เองนะ
<laughs> อ๋อครับ
แต่ไม่มีเวลาไปไปตัดมัน
เนี่ยเนี่ยสวยแล้วเนี่ยโอเค
ผมมีไผ่ตั้งสองสามร้อยต้น
อันนี้เราเพิ่งเคลียร์ยอดไปเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ก็
ไผ่ เนี่ยเห็นไหมอาจารย์มันอยู่แล้วเนี่ย
อ่า อยู่อยู่แล้วครับถ้าอยู่ก็เคลียร์เลยครับ
ลองแก้ ลองแก้ดูสิ
อ่า
มีงานอีกแล้ว ฮะอ้าวอยู่แล้วเนี่ย มันจะเป็นแปลงต้นที่ แปลงเดียวในเมืองไทยปกติที่เขาทำกันแบบนี้อาจารย์
เพิ่งเคยเห็นครับ
ฮะ
เพิ่งเคยเห็นใช่ไหม
<laughs> ต้องบอกก่อนนะเพิ่งเคยเห็นที่ว่ามีไม้ค้ำอย่างนี้
ก็ก็ก็ใครก็เห็นก็ถามว่าค้ำทำไมเออค้ำทำไมโยงกิ่งทุเรียนมีลูกเหรอก็ก็
เออ
หมดไปหลายบาทแล้วเนี่ย
ถามกันไปเนาะ
ส่วนใหญ่เขาจะใช้เชือกอย่างเดียว
อ่าใช้เชือกใช้เชือกดึง
มันไม่ได้
อ่า
แล้วทีนี้เราทำแล้วมันไม่ได้
อ่า
ผมเอาหินมัดอยู่เนี่ย
ทั้งหินทั้งอะไรนะเต็มไปหมด
ครับ
หมา
อะทำทุกอย่างอะ
อ่าหมาคือ
ที่นี่หมา
คือมันต้องประยุกต์เอาแต่ละพื้นที่
เช้าหนึ่งมาเกือบสิบตัว
โอ้โหไม่เหลือครับ
แล้วก็ก็สนุกกันในโคนทุเรียนอะเนาะ
ลงทีก็มาติดสัตว์กันเนี่ย
หมูกิ่งจะฉีกอะสิ
อ่าใช่ใช่
ว่ามันทีมันมาดึง
เออ
มาทุ่มวิ่งโดนโดนเชือกใช่
กิ่งฉีกแน่นอนครับดีแล้วต้องใช้ไม้ อันนี้เลยบอกว่า ถ้า ถ้าถ่ายออกไปนี่เขาจะงงหน่อยว่า <laughs> แปลงนี้ แปลงนี้ทำไมค้ำลูกเร็วจัง
งงไหมเนี่ยเขายังงงกันว่าเอ๊ะ
ค้ำลูกเร็วจังเขามีลูกแล้วเหรอค้ำลูก
ทำไมทำอะไรวะ
เออ
หาซื้อไปค้ำลูกเหรอ
เนี่ยแต่ถ้าถ้าไม่อธิบายก็
โอ้
ก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมใช้ไม้อะไรเงี้ย
ใช่ก็บอกว่าทำไมไม่ใช้หินหรือไม่ใช้ขวดแขวน
อ่า
หมามันมาชน
ครับ
เออ
อ่า ครับ
หักไปสองกิ่ง
อันนี้ อันนี้เข้าใจละ
ผมเลยบอกเวลามีคนงานบอกเอาออก
ทีนี้จะคุยไปในไลน์ก็คุยไม่ค่อยจะเป็นนะคะ
ครับ
ก็เลยต้องเอาเอาไอ้ที่
ก็เลยต้องให้มาดูเอง
ครับ
อย่างนี้อย่างนี้ก็ได้นะดับได้นะนะจ๊ะนะเนี่ย
อ่า ได้ครับได้
ถอนละ เอ๊ะทำไมตรงนี้มันไปเร็ว
กิ่งมันหนักกิ่งมันใหญ่อะค่ะ
เอาทำทีหลังเขาด้วยนะเนี่ย
อ่า คือถ้ายอดมาเร็วอะ ยอดหนักเร็วก็จะไปเร็วครับ โน้มเร็ว เหมือนแรงโน้มถ่วงของโลกอะครับ
ใช่ นี่เพิ่งทำมาได้เดือนมั้งเนี่ย
เนี่ยก็ดูดูนะครับดูยอดใหม่เขา <laughs> เนี่ยเนี่ยที่บอกว่ายืดเป็นศอกคืออย่างเงี้ยเนี่ยคือยอดเนี่ยที่ว่ายืดเป็นศอกนี่คืออันเนี้ย
เนี่ยนะ อืม ไม่ไม่ขยายข้าง
อืม